สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพระอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้พระอาจารย์เคร่งขรึมจัง เชื่อว่าทุกคนก็ถ้ามาเห็นสถานที่นี้คงจะ พี่โอคงไม่ต้องพูดเยอะ ว่าพระองค์ท่านเบื้องหลังที่อยู่ข้างหลังพี่โอเนี่ยคือพระองค์ใด ก็เป็นเสด็จปู่ฤาษีชีวก ท่านก็เป็นพระบรมครูการแพทย์แผนไทย มันจะว่าเป็นการแพทย์แผนไทยไหมมันก็ อาจจะรวมแพทยศาสตร์อย่างอื่นด้วยก็ได้ค่ะ ทีนี้ที่พี่โอมารู้จักสถานที่ตรงนี้นี่อันนี้เป็นวัดของหลวงพ่อพูนนะคะ วัดไผ่ล้อมที่นครปฐม ทีนี้ พี่โอเคยมาไหว้ที่นี่ครั้งหนึ่งก็เลยประทับใจเสด็จปู่ตอนนั้นที่มาไหว้ก็เพราะสาเหตุว่า ร่างกายมันป่วย ก็เลยจะมาขอพระองค์ท่านให้ช่วยรักษาทางโลกทิพย์ ค่ะ ทีนี้ ก็รู้สึกว่าอยากมาทำคลิปตรงนี้ให้ทุกคนได้ทราบประวัติเพราะว่าพี่โอเชื่อว่าทุกคนอาจจะยังไม่ทราบประวัติของเสด็จปู่ ว่าท่านมีความเป็นมาอย่างไร ทีนี้ก็เลยว่าจะขอ ถามท่านผู้รู้ พระอาจารย์ว่าเสด็จปู่ฤาษีท่านมีประวัติอย่างไรคะที่ทำไมถึงท่านถึงเก่งทางด้านศาสตร์ของเกี่ยวกับการรักษา อย่างเงี้ยค่ะประวัติของท่านเลยจริงๆในสมัยพุทธกาลค่ะ
คือ พ่อปู่ชีวกเนี่ยท่านได้ร่ำเรียนศาสตร์ทางด้านการแพทย์นะครับ
อ๋อค่ะ
จาก ที่ ตักกศิลา ใช่ไหมฮะ
อ๋อเรียนตักกศิลาเลย
ก็ ที่ตักกศิลาเนี่ย
ตอนนั้นมีโรงเรียนเกิดแล้วเหรอคะ
มันเป็นสำนัก
อ๋อเป็นสำนัก
ที่ตักกศิลาเนี่ยมันจะมี
อ๋อ
หลายแขนงมากสำนักต่างๆหลายแขนง มากมาย อย่างเช่น
อ๋อจะเปรียบเหมือนศิริราชแล้วแยกสาขาได้ไหมคะ
ไม่
ไม่ได้
แค่การแพทย์อย่างเดียวทุกศาสตร์เลย
อ๋อค่ะ
โหราศาสตร์หรือแม้จะเป็นศิลปะการต่อสู้ หรือเป็น ศาสตร์ ต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับการแพทย์หรืออะไรเนี่ยที่ว่า ในยุคนั้นพอจะสามารถร่ำเรียนได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ อ๋อก็ไม่ได้หมายถึงว่าตักกศิลาเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเกี่ยวกับรักษาโรคอย่างเดียว
ใช่มันมี
เป็นศาสตร์ทุกๆศาสตร์
ทุกๆศาสตร์รวมอยู่ที่นั่น
อ๋อใครอยากจะไปเรียนก็ไปเรียนเป็นมหาลัยใหญ่เลยว่างั้นเถอะค่ะ
ทำนองนั้นครับมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นตำบลหรือเป็นเมืองเมืองหนึ่งอะเมืองตักกศิลา
อ๋อค่ะ
แต่ที่นั่นจะเป็นศูนย์รวมแล้วกัน
ศูนย์รวม
ศูนย์รวมศิลปศาสตร์ต่างๆประมาณนั้นครับ
ใช่ค่ะ
<coughs> ก็ได้ร่ำเรียนมา ทีนี้ พอจบออกมาปั๊บ ก็ กำลังจะไปล่ำลาอาจารย์ พ่อปู่นะ ใน ในประวัติที่เขาว่ากันมาก็คือพอเรียนจบหลักสูตรแล้วก็จะไปล่ำลาพระอาจารย์ ให้บททดสอบให้ข้อสอบอันสุดท้าย ให้เธอไปทำ ถ้าทำได้ก็คือผ่าน
อ๋อก็เหมือนเอนทรานซ์
อะไรประมาณนั้น อาจารย์ของพ่อปู่ชีวกเนี่ยก็เลยบอกว่า ลองเดินไปในเมืองเนี่ย ไปหาพืชมาสักชนิดหนึ่ง
หาพืชอะค่ะ
ที่ไม่ใช่สมุนไพร
พืชชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่สมุนไพร
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สมุนไพร
อ๋อค่ะ
พ่อปู่ชีวกก็ไปทั่วเลย
อื
ทั่วเมืองเลย
ม ไปทั่วเมือง
แต่หาไม่ได้
อืม
หาพืชที่ไม่ใช่สมุนไพรไม่ได้
โหค่ะ
เพราะพืชทุกชนิดเนี่ยพ่อปู่บอกว่า มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยสามารถเอามาทำยาเอามาเป็นสมุนไพรได้ทุกชนิดเลย ไม่มีพืชชนิดไหนเลย ไม่มีพืชชนิดไหนเลยที่
อ๋อ
ไม่สามารถเอามาทำยาได้ อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยอาจารย์ของพ่อปู่ชีวกก็เลยบอกโอเคถ้างั้นผ่าน
ที่พี่โอได้ยินมาคือได้ฟังคร่าวๆมาคือเสด็จปู่ท่านเป็น
หมอเป็นแพทย์ประจำตัว
แพทย์ประจำพระองค์ค่ะ
ใช่เป็น
แล้วคือท่านไปเจอกันได้ยังไง หรือว่า
ไอ้เรื่องนี้ไม่ทราบนะครับแต่น่าจะเป็นการถวายตัวของพ่อปู่ชีวก
อ๋อไม่ทราบ
เป็นการถวายตัวต่อเพื่อที่จะ อุปถาก ดูแลไข้ต่างๆของพระพุทธเจ้า
อ๋อ อืมก็อาจจะไปพบกันเจอกันพอดี
อะไรประมาณนั้นเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยคือพระพุทธเจ้าก็ พอพระพุทธเจ้าตรัสรู้ปั๊บเนี่ย ใช้เวลาอีกไม่นานก็ มีสาวกขึ้นมาเกิดขึ้นมามากมาย
อ๋อก็เลยมีชื่อเสียงอ๋อ
และทีนี้ชื่อเสียงของ ว่าชื่อเสียงว่า ขณะนี้มีพระพุทธเจ้ามาอุบัติในโลกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขจรกระจายไปทีเนี้ย
อืม ค่ะ
พ่อปู่ชีวกก็ คล้ายๆเหมือนกับว่าท่านก็คือเป็นหนึ่ง มีชื่อเสียงเป็นหนึ่งในเรื่องของการ
การรักษา
ดูแลรักษาพยาบาลอะไรเงี้ย ก็มาได้ถวายการดูแลไข้ ถวายการรักษาต่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในช่วงนั้น
ที่พี่โอได้ยินมาหมายถึงครั้งแรกเลยเนี่ยรักษาเกี่ยวกับโรคกระเพาะนะ เห็นบอกท่านท้องอืดหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรประมาณนั้นครับ ก็พระพุทธเจ้าป่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็ พ่อปู่ชีวกก็จะเป็นผู้รักษา
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่รักษาพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะครับพระสาวกต่างๆ
อ๋อภาษาวกทั้งหมด
พระสาวกต่างๆองค์ไหนป่วยขึ้นมาครับ พ่อปู่ชีวกก็จะเป็นผู้รักษาให้ด้วย
อืมค่ะ
อย่างนี้ครับ
ค่ะ พระสงฆ์ต่างๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีพระสงฆ์สิหมายถึงฆราวาสหรืออะไรก็จะมาให้เสด็จปู่รักษา
อือฮึ
ทีนี้ทุกคนก็ต้องเข้าคิว
อืม
พอเข้าคิวปั๊บทีนี้ทุกคนก็เลยรู้ว่าเออไปบวชดีกว่าแอบไปบวชก่อนจะได้รัดคิวพิเศษประมาณนั้น
อ๋อ อืม
พระอาจารย์พอจะมีความรู้ตรงนี้ไหมคะ
อืม ก็เขาก็ว่ากันไปนะครับตามตำราอันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในยุคนั้นเราก็ไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์ได้
อ๋อค่ะ
แต่มันน่าจะออกมาทำนองนั้นนะครับ เพราะว่า
อ๋อ
คนที่อยากจะหายโรคหรือว่าอยากจะได้ รับการรักษาโดยทันท่วงทีอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะพ่อปู่ชีวกก็จะคล้ายๆเหมือนกับว่า ให้ จะรักษาให้กับพระภิกษุสงฆ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ค่ะทุกคนก็เลยแอบไปบวช
รักษาให้กับพระสาวกก่อนอะไรเงี้ยไล่มาเป็นขั้นเป็นลำดับอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไอ้นี้พอคนป่วยขึ้นมาก็ไอ้ที่เขาว่ากันนะผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจริงๆมันเป็นยังไงแต่ทีนี้เขาว่ากันประมาณว่า
อืมค่ะ
คนก็เริ่มแบบว่าถ้าอยาก จะได้รับให้ได้รับการรักษาก่อนก็ให้มาบวชก่อนจะได้รับ พิจารณาในการรักษาก่อนคนอื่นก่อนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อืม
พอฆราวาสก็ต้องแอบมาบวชใช่ไหมคะพระอาจารย์ พอแอบมาบวชทีนี้มันก็ต้องมีเส้นมีสาย
อืม
คือแอบมาบวชเพื่อที่จะได้รักษาเร็วขึ้น
อืมอ๋อใช้เส้นสายในการรักษา
ใช้เส้นสายในการบวชค่ะ
อ๋อคือพ่อปู่ชีวกก็ประมาณว่า คือก็จะต้อง รักษาให้กับพระสงฆ์ก่อนอะไรเงี้ยค่อยไปถึงคิวของฆราวาสอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะใช่ มันเหมือนเป็นเส้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ทีนี้ พ่อปู่
เสด็จ พระปู่มีคนเดียว
พ่อปู่มีคนเดียวก็รู้สึกว่าโอ้โห คือมันลักไก่นี่หว่า
นะ
ลักไก่นี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยตามตำราคือที่เขาพูดกันมาก็เลยพ่อปู่ชีวกก็เลยไปทูลขอกับพระพุทธเจ้าว่า ถ้าเกิดจะบวชให้ใครเนี่ย ก็ต้อง ให้ร่างกายปกติ ไม่เป็นโรคไม่มีไข้ไม่มีภัยอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ก็จะอนุญาตให้บวชได้ มันก็เป็นพระวินัยที่ถูกบัญญัติไว้อีกทีหนึ่ง
อืม
คือถ้าเกิดมีโรคมีภัยเป็นโรคอะไรเงี้ยจะไม่อนุญาตให้บวช
แล้วบัญญัตินี้มาถึงปัจจุบันไหมคะพระอาจารย์
ยังมีอยู่ครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่
อ๋อยังมีอยู่ค่ะ
อืมใช่ครับ
อ่าทีนี้เสด็จปู่ท่านก็ไปขอทูลขอเสร็จเรียบร้อย
อืม
ก็บัญญัติขึ้นมา
ใช่เขาจะถาม
ค่ะ
ตอนบวชอะเป็นโรคอะไรไหมอะไรเงี้ยมนุษย์โสซิอะไรเงี้ยเป็นมนุษย์ใช่หรือเปล่า
อ๋อ
เข้าใจปะ
อ้าวก็ต้องตอบว่าเป็นมนุษย์
ใช่แล้วก็อามะพันเต เข้าใจปะ นี่คือคำตอบใช่ครับใช่ครับท่าน
อ่า เป็นมนุษย์ใช่ใช่ค่ะอ่ะและ
อะไรเงี้ย มันจะมีหลายคำถามแบบเนี้ยประมาณเนี้ย อะไรเงี้ย
อันนี้ทุกคนก็ ไปแอบบอกกันได้ไหมคะ
คือมันเป็นคำถามตายตัว
อ๋อ
มันเป็นคำถามตายตัวที่แล้วเป็นภาษาบาลีอ่ะ เข้าใจปะ
อ๋อเพิ่งเข้าใจค่ะ
แต่พอตอนบวชพอตอนจะบวชอย่างเงี้ยก็จะมีพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็อนุศาสนาจารย์เป็นผู้ตั้งคำถาม
อืม อืมค่ะ อ๋อ
อะไรเงี้ย รู้สึกว่า5คำถามแรกจะตอบว่าไม่ใช่ขอรับอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะตอบว่านัตถิพันเต
ค่ะ
ส่วนอีก8ข้อหลังมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อีก8ข้อหลังก็จะตอบว่าใช่ครับ ก็คำถามก็จะเกี่ยวเนื่องกับ
อืม คำถามนี้ก็ซ้ำๆเดิมๆทุกคนก็ต้องตอบ
ทุกคนตอบเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมอ้าวแล้วมันจะพิจารณาไงคะว่าให้บวชหรือไม่ให้บวช
ถามเหมือนกันตอบเหมือนกัน ก็คือมันเป็นแค่พิธีครับผม
อ๋อพิธีอ้าวสรุปสุดท้ายก็ต้องบวชอยู่ดี
เป็นแค่พิธีเฉยๆสุดท้ายก็ได้บวชอยู่ดีต่อให้คุณจะเป็นโรคอะไร เขาก็บวชให้สมัยนี้ยุคนี้
อ๋ออันนี้พระอาจารย์พูดถึงยุคนี้
ใช่
อ๋ออันนี้ ถ้าในยุคของ พุทธกาลล่ะคะที่ว่า
ในยุคของ
จะแอบมาบวชเพื่อที่จะ รักษาโรคแล้วตอนนั้นทำยังไงเราก็ไม่รู้นะ
ในยุคของพุทธกาลเนี่ยจริงๆคือมันเป็นเรื่องเล่ามากกว่า
เป็นเรื่องเล่าจริง
มันเป็นเรื่องเล่ามากกว่าที่เล่าสืบๆกันมาแล้วก็พยายามจะเอามาโยงเกี่ยวกับพระวินัยต่างๆอะไรพวกเนี้ย
อืมค่ะ
เอามาโยงให้มันสอดคล้องกันแต่ในสมัยพุทธกาลนะตอนนั้นน่ะ คือผู้ที่จะเข้ามาบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้บวชให้
อืม
จะมีน้อยคนครับ ที่ว่า ให้คนอื่นเป็นอุปัชฌาย์บวชให้อ่ะ ให้พระสาวกที่ว่าเป็น
อืม
พันเตเป็นผู้บวชมานานอ่ะ
อืมค่ะ
เขาเรียกว่าพันเต
อ๋อผู้บวชมันผู้บวชมานานเรียกว่าพันเตค่ะ
ก็เขาก็จะบวชแทนให้สมัยที่พระพุทธเจ้าท่านบวชให้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เอหิภิกขุป่ะเอหิภิกขุอุปสัมปทาป่ะที่พระพุทธเธอจงมาเป็นภิกษุเถิดอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะใช่ค่ะ
อันนี้ผมก็ข้อมูลอาจจะ ถูกมั่งไม่ถูกมั่งเพราะว่า จำมาครับผม
ทีนี้ประวัติของเสด็จปู่ฤาษีชีวกเนี่ยคือท่าน
มันก็มีหลงลืม
ตอนที่ท่าน เกิดขึ้นมาเนี่ยพระอาจารย์พอทราบไหมคะหมายถึงประวัติท่านนะคะ
อ๋อสมัยตอนเกิดแล้วเหรอ
ค่ะ
ตอนเกิดเนี่ยไอ้ในตำราที่ว่าคือเขา บันทึกเอาไว้หรือว่าบอกต่อๆกันมาอย่างเงี้ยนะคือผมก็ได้ยินได้ฟังมาประมาณว่า ท่านเป็นลูกของ สาวงามเมือง
สาวงามเมือง
ใช่
ค่ะ
สาวงามเมืองก็คือในสมัยนั้นก็คือถ้า
ก็คืองามที่สุดในเมืองนั้น
ถ้าเปรียบเทียบ ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับ ภาษาในยุคนี้ก็คือผู้หญิงขายบริการ
แต่ก็สวยที่สุด
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่อีก
คือทำอาชีพเนี้ย เข้าใจไหมทำอาชีพเนี้ยสมัยนั้นเขาเรียกว่าสาวงามเมือง
อ๋อค่ะ
สาวงามเมือง
อืมค่ะค่ะ
ก็เป็น ผู้หญิง ในสมัยนี้เขาก็เรียกว่า ผู้หญิงขายบริการอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วทีเนี้ยคือ
มันมีกฎ
ผู้หญิงคนไหน คือสาวงามเมืองเนี่ยคือถ้าเกิดเขาตั้งท้องขึ้นมาเนี่ยถ้าผู้หญิงถ้าเกิดตั้งท้องออกมาเป็นลูกผู้หญิงก็จะเก็บไว้
อ๋อลูกผู้หญิงจะเก็บไว้
เก็บไว้ เก็บไว้ส่วนลูกผู้ชายเนี่ยเขาจะเอาไปทิ้ง
ค่ะ เก็บเดี๋ยวก่อน ลูกผู้หญิงเก็บไว้เพื่ออะไรครับอาจารย์
ก็จะได้เอามาทำงานต่อไง
อ๋อค่ะก็คือเป็นอาชีพสืบต่อไป
เอามาทำงาน เป็นอาชีพของเขาอะ
อ๋อค่ะ
ส่วนลูกผู้ชายเนี่ยเขาจะเอาไปทิ้ง
โอ้โห
เอาไปทิ้ง
โหแล้วทิ้งยังไงพระอาจารย์
<laughs> เอาไปทิ้งยังไง
ก็คือห่อแล้วทิ้ง
ก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบในสมัยนั้น
อืม
จิตใจว่าพูดถึงจิตใจ
โหถึงขั้นทิ้งเลย
เขาก็ ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะแต่ที่เขาเล่ามามันเป็นอย่างนี้ไง คือโอ้ก็ใจละใจไม้สละกรรมเหมือนกันนะทิ้งลูกตัวเองเงี้ย
อาจจะไปยกให้ก็ได้
มันอันนี้ผมไม่ทราบนะคือ ในตำราคือเขาว่ากันมาแบบนี้เขาว่าทิ้งเราก็ทิ้งตามมาเพราะผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันยุคนั้น
ค่ะ <laughs> เอาไม่แน่นะพระอาจารย์ก็อาจจะอยู่ในยุคนั้นแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ก็ได้
มันก็ว่ากันใน
แต่ <laughs> มันก็ลืมไปไง
มามันก็เป็นเรื่องของอดีตชาติเราก็ไม่รู้ได้ ส่วนทีนี้คือเหมือนกับว่า มีเศรษฐีมั้งหรือยังไงนี่แหละไปเจอเข้า
ไปพบเด็กทาร
ไปพบเด็กทารกคนนี้เข้า
กชายเพศชายค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่า
ค่ะ
ใช่ชีวกะ
สมมติ พระอาจารย์ถ้าพูดถึงว่าพลังงานบางอย่างเนี่ยอาจจะดูดกันหรือเปล่าให้เศรษฐีไปเจอกับ เสด็จปู่
ก็มีก็
เนาะ
ม
มันดึงดูดกันไหม
ัน ผมไม่เรียกคำว่าดึงดูดนะครับผมไม่เรียกว่าเป็นพลังงานดึงดูดนะครับ
ขอโทษพี่โอใช้จะภาษาปัจจุบันเป็น
แต่ผมจะใช้คำว่ากรรมดีกว่าคือวิบากกรรม มันเกี่ยวเนื่องกันอ่ะมันเป็นกรรมที่เกี่ยวเนื่องกันอ่ะ
เดี๋ยววิบากกรรมเนี่ยมันแยกเป็นทั้ง มันก้ำกึ่งนะคะไม่ใช่ก้ำกึ่งนะมันแปลได้ทั้งเป็นกรรมดีและกรรมไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
คำว่ากรรมเนี่ยคือการกระทำเฉยๆ
อ๋อ
เข้าใจป่ะคุณทำชั่ว ก็เรียกว่ากรรมชั่ว
ค่ะ
คุณทำดีก็เรียกว่ากรรมดี แต่หมายถึงคำว่ากรรมเนี่ยเดี๋ยวเอาทีละคำนะครับ
กรรมวิบาก
แต่คำว่ากรรมเนี่ยก็คือ พูดง่ายๆก็คือคุณทำกระทำอะไรก็แล้วแต่เรียกว่ากรรมหมด
การกระทำ
เรียกว่าการเรียกว่ากรรมหมด
อ๋อค่ะ
ส่วนวิบากเนี่ย วิบากคือ มันกำลังให้ผล กรรมนั้นกำลังให้ผล
อ๋อ
เข้าใจไหม
งั้นวิบากนั้นมันก็ได้แยกได้ทั้งดีและทั้งชั่ว
เลยเรียกว่าวิบาก ถูกต้องครับ
อ่ะค่ะค่ะ
ถูกต้องครับประมาณนั้น
ทีนี้เศรษฐีก็ไปเจอเสด็จปู่อ่ะจูนกันติดปั๊บเลี้ยง
อืม อุปถัมภ์ค้ำชูไป
ค่ะ
อุปถัมภ์ค้ำชูไปแล้วก็ส่งไปเรียน อะไรเงี้ยส่งไปเรียนที่ตักกศิลา ซึ่งท่าน
เสด็จปู่น่าจะชอบด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เกิดมาอาจจะต้องชอบด้านนี้เลย
ใช่
ค่ะ
มีส่วนคล้ายๆเหมือนกับว่าถ้าพูดในภาษาสมัยนี้ก็เหมือนกับว่ามีพรสวรรค์
ค่ะใช่
มีพรสวรรค์ในการที่แบบ ชอบทางด้านนี้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ก็เลยไปหาความรู้เพิ่มเติม
สนใจอ่ะ
พอไปร่ำเรียนมาจนจบเงี้ยก็ เป็นหมอที่ มีความชำนาญในการรักษาเชี่ยวชาญในการรักษา รักษาได้ทุกโรคว่างั้นเถอะ ก็เลย
ก็คือมีพรสวรรค์มันก็คงเจาะลึกทุกขั้นตอนมั้งคะพระอาจารย์
อืม ใช่ก็เลยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น บรมครู
อ๋อค่ะ
ของแพทย์
อื
ของศาสตร์แพทย์
ม
เนี่ย
พระบรมครูการแพทย์
ใช่ ใช่ก็คือพ่อปู่ชีวกนี่แหละครับ ในยุคสมัยก่อนอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เราไม่เคยพบเคยเห็นเงี้ยเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยคงจะไม่ทันสมัยสู้สมัยนี้หรอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเขาอาจจะมีฝีมือดีกว่ายุคสมัยนี้ก็ได้เช่นการผ่าตัดหรือว่าอะไรเงี้ย
โอ้ยพี่โอว่าต้อง
ใช่ไหม
เก่งเก่งด้วยความสามารถล้วนๆนะ
ไม่งั้น ไม่งั้นท่านไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบรมครูหรอกครับ
จริงค่ะจริงจริง
ใช่ไหมฮะ ใครที่ได้ชื่อขึ้นชื่อว่าเป็นบรมครูนี่คือเขาต้องเก่งที่สุด เก่งที่สุด
อืม
ในยุคนั้นเลยหรืออาจจะ รวมมาถึงยุคนี้ด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ยุคสมัยนี้มันมีการเรียนการสอนแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมันก็เลยจะดูง่ายไปหมดใครก็สามารถ
ค่ะ
เป็นแพทย์ได้อะไรเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย
แต่มันก็ต้องมีคล้ายๆว่า ท่านรักษายังไงมันก็คือคนต่อมาก็เรียนอย่างนี้มาเรื่อยๆค่ะมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆพัฒนาไปแล้วก็
ใช่มันก็มีการพัฒนาครับ อืม
มันก็มีคนคิดเครื่องมือ
อืม
มาช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไอ้สมัยนั้นเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าการแพทย์เนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ว่า พืช เป็นตัวยารักษาหรือว่า ใช้ ฝังเข็มหรือว่าศาสตร์ต่างๆอะไรเงี้ยเกี่ยวกับการรักษาเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องมนต์คาถาเข้าไปด้วยครับ
โอ้โหมีมนต์คาถา
ใช่มันจะรวมอยู่ในนั้นเลย มันจะประสานกันเป็นหนึ่งเลยเป็น
โอ้โห
เลยกลายเป็นการรักษาที่แบบเหนือธรรมชาติขึ้นไปอีกอ่ะ
โอ้จริงเชื่อโอเชื่อ
ก็เลยมันก็เลยอาจจะสมัยนั้นอาจจะเหนือกว่ายุคนี้ด้วยก็ได้เข้าใจไหมฮะ
อืม
การแพทย์สมัยนั้นนะอาจจะเหนือกว่ายุคนี้ด้วย
โอ้แต่ยุคนี้ก็ไม่มีศาสตร์ตรงนี้แล้วนะพระอาจารย์
ก็มันเป็นไปตามยุคตามสมัยครับ
อื
ใช่ไหม
ม
พอยึดวัตถุมากๆมันก็ สิ่
อ๋อยึดวัตถุมาก
งเหล่านั้นมันก็เสื่อมค่อยๆเสื่อมคลายไป
อ๋อค่ะ
อย่างนี้ครับผม รูปปั้น ทางฝั่ง สองข้างเนี้ยก็จะเป็นพวกฤาษีต่าง
อ๋อนี่ไงที่พระอาจารย์เมื่อกี้พูดเกี่ยวกับมนต์ไง
ๆใช่
นี่ไงก็ท่านอาจจะเสก
เนี่ย แต่ละศาสตร์แต่ละศาสตร์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่ละศาสตร์ อาจจะใช้มนต์คาถาในสมัย
มันต้องรวมอยู่เนี่ยทุกอย่างศาสตร์ทุกอย่างเนี่ย
รวมอยู่ในยุคนั้นเลย
ศาสตร์ทุกๆอย่าง
อาจจะบางอย่างรักษาด้วยมนต์คาถาก็ได้นะพระอาจารย์นะ
ใช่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 
ใช่
พอ ศาสตร์ทุกๆศาสตร์มาประสานรวมกันเป็นหนึ่ง
อืมค่ะจริงจริง
ก็คือพ่อปู่ชีวก
อ๋อค่ะ ทุกคนก็อยากจะถ้าจะลงมาเที่ยวก็วัดหลวงพ่อพูนก็อยู่นครปฐมก็ลองแวะมาเที่ยวมากราบขอพรท่านดู
วัดไผ่ล้อมวัดไผ่ล้อมครับ
วัดไผ่ล้อมเผื่ออาจจะ หายก็ได้บางทีอ่ะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปรักษาอะไรมากมายอาจจะหายโดยอัตโนมัติ
อืม
หายโดยคาถา หายด้วยพลังจิตก็ได้ค่ะประมาณนั้น
อืม อืม อาจจะมีบุพเพซึ่งกันและกันที่จะทำให้พ่อปู่ชีวกเนี่ยท่านสามารถ แสดงอิทธิฤทธิ์ช่วยเราได้อะไรเงี้ยก็ลองมาดู อันนี้ก็ไม่ได้หลวงพี่ก็ไม่ได้การันตีนะครับว่า
ก็
จะต้องหายทุกคนอะไรเงี้ยแล้วแต่บุพเพ
มันก็เป็น พลังเหนือธรรมชาติอ่ะในยุคปัจจุบันภาษาพูดก็พลังเหนือธรรมชาติใช่ใช่
แล้วแต่บุพเพของแต่ละคนนะครับ
ค่ะงั้นคลิปนี้พี่โอก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพระอาจารย์
สวัสดีครับผม